สวัสดีค่ะ สวัสดีกับมาพ้อกับ Dee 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 สุขภาพดีแล้วค่ะมื้อนี้หนูดีสิพามาเฮ็ด กุ้งกลิ้งขัวกุ้งกลิ้งไข่ค่ะ กุ้งกลิ้งไข่มื้อนี้ วัตถุดิบของหนูดีก็มีค่ะ มีกระเทียม มีพริกเนาะค่ะเนาะ มีไข่สามหน่วยค่ะ มีต้นหอมต้นหนึ่งก็ตามไปด้วยกุ้งค่ะ กุ้งสด และก็เครื่องปรุงของหนูดีก็มี ซอสหอยนางรมกับซอสซีอิ๊วขาวละค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิไปจัดการ กุ้งค่ะ กุ้งเอาเปลือกมันออกเนาะค่ะเนาะ เอาขี้มันออกค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งที่หนูดีปอกเปลือกแล้วเนาะค่ะเนาะ ทำความสะอาดแล้วหนูดีก็สิล้างด้วยน้ำเกลือค่ะ ล้างน้ำเกลืออีกรอบนึงค่ะ ล้างน้ำเปล่าอีกรอบนึงค่ะ หนูดีใส่แป้ง ข้าวโพดไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ตามไปด้วยซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมเนาะค่ะเนาะอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะหมักกุ้งค่ะ ให้มันเข้า เครื่องปรุง พริกกระเทียม หอมเนาะค่ะเนาะ หั่นเรียบร้อยค่ะ ไข่ค่ะ เดี๋ยวหนูดีสิตีไข่ หลังจากนั้นหนูดีก็ใส่หอมค่ะ ใส่หอมเนาะค่ะเนาะ ใส่หอมแล้วก็ ตีให้มันเข้ากันค่ะ หยอเกลือไปนำเด้อค่ะหนึ่งช้อนชาค่ะ หลังนั้นหนูดีก็ใส่กุ้งค่ะ กุ้งที่หนูดีหมักไว้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันอีกรอบนึงค่ะ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวหนูดีสิไปจัดการทอดค่ะ หนูได้หนูดีใส่มักกะลีนค่ะ มักกะลีนสิบห้ากรัมเนาะค่ะเนาะ สิบห้ากรัมค่ะ มักกะลีน หม้อน้ำมันมันร้อนแล้วเนาะค่ะ หนูดีก็สิจัดการเอาไข่นี่ลงค่ะ อันนี้ก็เป็นอาหารเมนู รสชาตินี่เนาะค่ะเนาะ รสชาตินี่ก็ปรุงตามใจชอบเจ้าของละค่ะ ผู้ใดมักหวานก็ใส่น้ำตาล ว่ามันพอดีเจ้าของอะค่ะ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ กุ้งกลิ้งไข่ค่ะ กุ้งกลิ้งไข่มื้อนี้ เป็นอาหารง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เออ เด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดีค่ะ ก็กินกับข้าวเจ้าก็ได้ กินกับข้าวเหนียวก็ได้เนาะค่ะเนาะ แบบง่ายๆค่ะ กุ้งกลิ้งไข่ค่ะ วันนี้ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เรียบร้อย เป็นว่าเรียบ เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ กุ้ง กลิ้งไข่ค่ะมื้อนี้ กุ้งตัวใหญ่ๆ กะสุดท้ายก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณนะรักนะ ขอบคุณนะรักสุขภาพก็ต้องลงมือเฮ็ด พ้อกันเทปหน้าค่ะ ว่าหนูดีสิพามาเฮ็ดหยังกินเนาะค่ะ อาหารง่ายๆ กุ้งกลิ้ง